Living life every day, late at night.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวราศีกันและลัคนากันทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Cafe Horo นะคะ ก็แน่นอนคลิปนี้เราจะมาเปิดไพ่อ่านความรักความสัมพันธ์หลังจากที่ทำคลิปการงานการเงินไปแล้วนะ ใครยังไม่ได้ฟังการงานการเงินไปฟังกันได้นะคะ แล้วก็ภาพรวมชีวิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งนะที่พี่หมอก็ลงไปแล้วเหมือนกันนะคะ ก็อยากฝากให้ทุกคนไปลองฟังกันละกันเนาะ ก็มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดความรักประจำเดือนมกรากันนะ เหมือนเดิมเริ่มเปิดที่คนโสดตามด้วยคนมีคู่และจบด้วยเรื่องของสุขภาพ ใครที่เป็นคนมีคู่กด time stamp ใต้คลิปไปฟังได้เลย ส่วนใครเป็นคนโสดฟังจบแล้วก็กด time stamp ไปฟังสุขภาพได้เลยเช่นกันนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วมาค่ะ เรามาเริ่มกันที่คนโสดก่อน มาดูซิว่าชาวราศีกันและลัคนากันนะคะ ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในส่วนของความรักเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง จะมีโอกาสได้เจอกับคนที่น่าสนใจไหม หรือว่าไปชอบใครไว้ไปตามจีบใครอยู่เนี่ย เออเขาจะแบบว่า สนอกสนใจเรากลับบ้างไหม หรือว่าให้โอกาสเราต่อไหมอะไรอย่างเงี้ย มาลองดูกันนะ สี่ไม้ค่ะ เจ็ด ดาบ เด็กเหรียญ แปดเหรียญ หนึ่งไม้ เอ้ย น่าสนใจนะเนี่ย หนึ่งเหรียญ สองเหรียญ อ่า The Empress ว้าว โอ้ The Emperor มาแบบคู่กันเบอร์นี้เลยเหรอ อืม พี่หมอว่าเดือนนี้หลายคนมีเกณฑ์เจอเนื้อคู่นะ ปกติเนี่ยจะไม่พูดอะไรที่เกี่ยวกับเนื้อคู่ออกไปพล่อยๆเลยนะคะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยเวลาได้ยินคำนี้ปุ๊บ มันจะมีความ มันจะมีอยู่สองคำที่พี่หมอจะไม่ค่อยชอบพูดออกไปเลยนะคะ ก็คือ เนื้อคู่ กับโชคลาภ คือสองเรื่องนี้ถ้าเราไม่ได้เห็นแบบชัดมากๆ จะไม่พูดออกไปละกันเนาะ เพราะว่าหลายคนมีความคาดหวังเวลาได้ยินคำพูดพวกนี้นะคะ อ่ะเราลองฟังกันนะ สำหรับชาวกันที่ยังโสด พี่หมอมองว่าเดือนนี้หลายคนมีโอกาสเจอเนื้อคู่ แต่แปลกอยู่อย่างหนึ่งนะ คุณเนี่ยกลับดูไม่ไว้ใจหรือว่า คือไม่ไว้ใจตัวเขา แล้วก็ไม่ไว้ใจตัวเองนี่ด้วยก็ได้นะคะ มีความรู้สึกว่า อืม ถามว่าพฤติกรรมของเขาเนี่ยมันไม่น่าไว้ใจหรอ พี่หมอว่าไม่ใช่นะ ส่วนตัวนะ พี่หมอไม่คิดว่าใช่นะคะ เพราะว่าพลังงานของสิ่งที่เราได้มา ไม่ว่าจะเป็นไพ่สี่ไม้ เด็กเหรียญ แปดเหรียญ หนึ่งไม้ หนึ่งเหรียญอย่างเงี้ย แม้กระทั่ง The Empress The Emperor เองเนี่ย พี่หมอมองว่ามันเป็นพลังงานค่อนข้างบวกอะ บวกมากด้วย ในเชิงความสัมพันธ์ ถึงแม้จะขึ้นไพ่เจ็ดดาบ ซึ่งถ้าใครพอจะเข้าใจความหมายไพ่แล้วมานั่งฟังเนี่ย ก็อาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย แต่ไพ่ใบนี้มันพูดถึงการแบบทำอะไรลับหลัง ความแบบโกหก ความไม่ซื่อสัตย์อะไรอย่างเงี้ย แต่พี่หมอมองเป็น มันเหมือนเราโกหกตัวเองอะมากกว่านะ จริงๆ พี่หมอรู้สึกแบบนั้น มองว่าชาวราศีกันและลัคนากันอะเหมือนคนที่หลอกตัวเองว่าไม่ได้อยากมีความรัก ไม่ได้ชอบเขา นั่นเป็นเพราะคุณไม่ได้ไว้ใจเขา หรือว่าไม่ได้ไว้ใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ หลายๆคนน่ะจะมีพลังงานเนี่ย แล้ว แล้วหนูควรทำยังไงเนาะ บางคนก็ตั้งคำถาม เอ้ย แล้วเราควรทำยังไงอะ ถ้าเกิดเราเจอเนื้อคู่แล้วเรามีพลังงานแบบเนี้ย เขาจะหายไปจากชีวิตเราไหม คือพี่หมอไม่คิดว่าเขาจะหายไปไหนหรอก เจอแล้วมันก็คือเจอแหละ เพียงแต่ว่าเดือนเนี้ย เราอาจจะใจแข็งเนาะ เราเปิดใจรับเขา แต่ว่าเราไม่ได้แบบกระตือรือร้นที่เราจะพูดจะคุยหรือว่าจะเปิดโอกาสให้เขาเบอร์นั้นนะคะ แต่ว่าไอ้อย่างน้อยๆเราเปิดใจเขาเขามาขอเบอร์สมมุติแล้วกันนะ เขามา อุ้ยมันโบราณมากเลยอะขอเบอร์ ตอนนี้การขอเบอร์มันคือเรื่องโบราณไปแล้วนะ เมื่อก่อนมันเป็นเรื่องแบบฮอตใช่ไหม แต่ในยุคพี่หมอเนี่ยมันก็ฮอตอยู่นะ แต่ว่าพอมาสมัยเนี้ยมันจะต้องเป็นขอ ไลน์ ขอ ไอ จี ขอ Facebook อะไรก็ว่าไปนะคะ เอาเป็นว่าพี่หมอติดปากแล้วกันนะ คือมาขอ contact เราหรือว่ามาขอทำความรู้จักเราเนี่ย เราก็จะเปิดใจให้เขาค่ะ เราก็จะทำความรู้จักเขาหรือว่าแลก contact กับเขาเนี่ยมันพอได้อยู่ แต่ถามว่าพอมันแลกกันแล้วเนี่ยมันไม่ได้จบแค่ตรงนั้นแล้วเป็นแฟนกันนี่ถูกปะ เราต้องไปเรียนรู้กัน เราต้องไปแบบว่าศึกษากัน เราต้องไปพูดคุยกัน แต่ว่ากันเนี่ยมีความไว้เชิงนะ คุณให้แล้วแต่ว่าพี่หมอมองว่าแชทมันดูหนักขวาแปลกๆ มันหนักไปทางเขานะ ไม่ได้ทางเรานะ หนักไปทางขวาเขาแปลกๆนะคะ มันเป็นอารมณ์เหมือนคนที่ อยากจะมั่นใจก่อนเอออยากจะมั่นใจก่อนเราไม่อยากจะใส่สุดกับความสัมพันธ์ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถามว่าคุณจะพึงพอใจกับคนที่เข้ามาไหมเนี่ยบอกเลยนะลึกๆกันเองเนี่ยรู้สึกแบบ รู้สึกดีกับคนคนนี้มากๆด้วยเพราะพฤติกรรมของเขานั่นเองนะคะแต่ก็นั่นแหละค่ะด้วยความที่มันขึ้นเจ็ดดาบเนาะแล้วก็ขึ้นไพ่ที่พูดถึงการมีครอบครัวค่อนข้างเยอะอ่ะก็ขอทายในพลังงานลบติดเอาไว้สักนิดหน่อยนะเพราะว่านี่คือดวงรวมนะคะเผื่อใครมาฟังอยู่แล้วคุณไม่ได้ได้รับพลังงานแบบนั้นน่ะก็แปลว่าเดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะมีคนมีเจ้าของแล้วเนี่ยพยายามจะเข้ามาในชีวิตคุณแต่ว่าข้อดีของกันเนี่ยมันก็ช่วยไว้นะคะก็คือตัวเราเนี่ยมีความแบบ รู้แหละว่าอะไรดีอะไรไม่ดีอะไรควรอะไรไม่ควรนะคะแล้วก็ มีความไม่ไว้ใจในตัวเขาค่อนข้างสูงอันนั้นก็เลยเป็นข้อดีไปโดยอัตโนมัตินะพี่หมอมองว่าเขาก็จะเข้ามาไม่ได้ขนาดนั้นหรอกแต่ถามว่า ความน่ากลัวของมันอะถ้ามันเป็น part เนี่ยก็คือเราชอบเขาไง ถึงแม้ว่าเราจะรู้เราจะรู้ว่า เอ่อคนนี้มีครอบครัวแล้วแล้วก็สิ่งที่เราอ่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ถูกการที่เขามาชอบเราเนี่ยมันไม่ถูกไม่ไม่ควรอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ากันเนี่ยก็มีความชอบเขานะอันนี้ก็พูดตรงๆนะเพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบ ตรงสเปคก็ได้หรือว่าเราจะมีความรู้สึกแบบ intense บางอย่างกับเขานะคะในไพ่มันก็ขึ้นค่อนข้างชัดแต่เราสามารถที่จะจัดการตัวเองได้ค่อนข้างดีอันนี้คือข้อดีมากๆก็ถือว่าไม่มีอะไรต้องน่ากังวลมากนะคะเพราะเราไม่ได้เปิดโอกาสให้ใครเบอร์นั้นนะไม่ว่าจะชอบหรือจะไม่ชอบมีครอบครัวหรือยังไม่มีครอบครัวสรุปสุดท้ายเนี่ยเราแค่ ถ้าเป็นเชิงแบบ โสดสนิทนะเราแค่เปิดใจหมายถึงคนที่เข้ามานะคะเปิดใจให้เขาเพราะว่าเรารู้สึกดีนั่นแหละแต่เราก็ยังมีความไม่ไว้ใจอยู่ดีไม่ไว้ใจว่า เขาจะดีไปแบบนี้จริงๆไหมหรืออะไรก็แล้วแต่คุณนะได้หมดได้หลายเหตุผลนะคะก็คือแค่เปิดใจคุยแค่เริ่มต้นอะแล้วก็ขอดูก่อนว่าเขาจะทำตามความต้องการที่เราอยากให้เป็นได้ไหมแล้วก็ชาวราศีกันเนี่ยไม่ได้อยากได้ความสัมพันธ์เล่นๆค่ะนั่นก็คืออีกหนึ่งเหตุผลเลยที่มันแบบ ค่อนข้างจะเป็นปัจจัยสำคัญอะที่ทำให้เราไม่ได้เปิดใจให้ใครแบบเร็วๆอะ เราอยากได้ความสัมพันธ์ระยะยาวเราต้องการคนที่มีความมั่นคงทั้งความรู้สึกหน้าที่การงานหรือว่าในความสัมพันธ์ซึ่งมันค่อนข้างยากนะคะพูดตรงๆเนาะที่เราจะเจอใครแบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเราไม่ได้เราไม่ได้มีความแบบ ต้องรีบร้อนมันก็เลยค่อยเป็นค่อยไปขอพิจารณาก่อนนั่นเองนะคะก็ประมาณนี้สำหรับคนโสดนะจะเรียกว่าโสดสนิทไหมก็ไม่เบอร์นั้นแต่ว่า ก็ยังไม่ได้ complete ในการที่จะมี commitment กับใครนะคะอ่ะใครฟังจบแล้วข้ามไปฟังสุขภาพได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวขอเปิดคนมีคู่นะคะสำหรับคนมีคู่ ชาวราศีกันและลัคนากันที่มีคู่แล้วนะคะในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความรักเป็นยังไงบ้าง หกเหรียญ เอา แล้วเจ็ดดาบก็ตามมานะ คนโสดก็ขึ้นแล้วขึ้นตำแหน่งเดียวกันเลย หกเหรียญ เจ็ดดาบ ห้าไม้ แปดดาบ เดอะสเตรนจ์ อืม หกถ้วย เก้าไม้ เก้าถ้วย อัศวินดาบ สามถ้วย อ่า สำหรับใครที่ความสัมพันธ์ ของคุณเนี่ยดีอยู่แล้วนะคะ พลังงานตรงหน้าเนี่ย ก็ อาจจะไม่ใช่พลังงานของคุณนะ เป็นพลังงานของเพื่อนๆชาวราศีกันท่านอื่นที่กำลังมีปัญหาอยู่ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าฟังแล้วเกิดความไม่สบายใจ เกิดความรู้สึก เอ้ยไม่เห็นจะตรงเลย ไม่ใช่เรื่องของฉัน ชีวิตรักฉันดีมากก็ แนะนำว่าให้ข้ามดีกว่านะคะ ข้ามไปฟังสุขภาพเลยแล้วกันนะ อ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าก็ฟังได้นะ ก็เข้าใจอยู่ว่ามันเป็นเรื่องของดวงรวมอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองฟังดูแล้วกันนะคะ เผื่อทุกคนอาจจะรู้สึกบางคนเขาชอบฟังเพื่อที่จะเขาก็เอาไประวังอะไร ไม่ได้ไม่ได้เชื่อว่าเนี่ยคือของเขา แต่ว่าเขาแค่อยากระวังอะไรเงี้ย ก็ก็ลองฟังดูนะ จะบอกว่าเดือนนี้มันเป็นเดือนที่ สามารถจะมีปัญหา มีความไม่เข้าใจ ความเห็นไม่ตรงกันกับคนรักคู่ครองได้ค่อนข้างเยอะ ทั้งๆที่พี่หมอว่ากันเนี่ยมีความแบบพยายามแล้วนะ ที่จะประคับประคองความสัมพันธ์หรือว่าพยายามที่จะ ทำให้สถานการณ์ระหว่างเรากับเขามันดีขึ้นน่ะ แต่มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งค่ะ เอาง่ายๆเลยช่วงที่มันเกิดไพ่สามใบเนี่ย มันจะเป็นช่วงที่ เราจะมีความรู้สึกว่าเราเป็นฝ่ายพยายามอยู่คนเดียว แล้วเราก็รู้สึกไม่ไว้ใจคู่ครองของเราเลย ถามว่ามันเป็นปัญหาอะไรอะ ฟังดูน่ากลัวจังอะ เขามีคนอื่นหรอ หรือว่าอะไรยังไง คือพี่หมอจะบอกว่ามันเป็นได้ทุกปัญหาเลยอะ ขออย่างเดียวเลย คิดง่ายๆเลยนะคะ คุณจะต้องมีความรู้สึกว่าคุณไม่ไว้ใจว่าเขาจะ เขาเรียกว่าไงอะ จะใช้คำว่าปรับปรุงตัว หรือว่าแก้ไข หรือว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองก็ได้นะ ได้อย่างที่เราไม่ใช่เขาด้วยนะคะ เราคาดหวังไหม อืม มัน มันเหมือนมันเป็นช่วงเดือนที่คุณอะให้โอกาสคนรัก ใน โดยที่เขาไม่ได้มาขอด้วยนะ เขา เขาไม่ได้แบบ รู้สึกว่าเขาจะต้องแบบได้โอกาสนี้หรือว่า เอ่อ เขา เขาควรได้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะบอกว่าค่อนข้าง อืม พี่หมอว่าเขาค่อนข้างเห็นแก่ตัวเหมือนกันนะ แต่คือเขาก็ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ เออ ในไพ่พี่หมออ่ะ เขาก็ เขาเป็นของเขาแบบนี้ค่ะ สมมุติละกัน สมมุติว่าคู่ครองของคุณเนี่ยเป็นคนติดเพื่อนนะ ชอบไปเที่ยวเฮฮาปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อนบ่อยมากๆ แล้วเราก็รู้สึกแบบเราไม่ไหวละ เรา เราทนพฤติกรรมเนี้ยไม่ไหวแล้ว เขาไม่ค่อยมีเวลาให้เราเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พูดทีไรก็ทะเลาะกัน เป็นปัญหากัน ไม่เข้าใจกัน ชอบหาว่าเราเนี่ยหาเรื่อง หรือว่าเราเนี่ยจุกจิกจู้จี้นะ กันก็จะแบบว่าเดือนนี้เราก็มีความแบบพยายามแล้วอะในการจะประนีประนอม ในการที่จะแบบอ่ะงั้นฉันไม่จู้จี้แล้ว แต่ว่าอ่ะเราลองไปสายออดอ้อนดูเลย อุ้ยไม่ไปไม่ได้หรอ นู่นนี่นั่น แต่เขาก็ยังคงมีพฤติกรรมที่ทำให้เรารู้สึกแบบ เหมือนเราเริ่ม เราเริ่มพูดตรงๆนะ พี่หมอว่าการหลายๆคนนะเริ่มคิดนะคะว่า เราควรจะยังยืนอยู่ตรงนี้ไหม หรือว่าเราควรจะปล่อยเขาไป อันนี้พูดตรงๆเลยนะ หลายคนมีความคิดแบบเนี้ยเกิดขึ้น แต่ข้อดีก็คือเราขึ้นหกเหรียญไง พี่หมอไม่เห็นหรอกว่าเราจะปล่อยมือเขา จังจบได้สามถ้วยด้วยนะ ไม่เห็นหรอกว่าเราจะปล่อยมือเขาไป แต่เราเลือกที่จะ มันเหมือนเราเลือกที่จะรับ รับอะไรอย่างนั้นอะเอาไว้เองอะรับความ อ่า อึดอัดละกัน อืม รับสิ่งต่างๆที่เราไม่ได้โอเคอะเอาไว้เอง แล้วก็ให้โอกาสเขาอยู่ในใจ รอดูเขาอยู่ในใจว่า เออ เขาแบบจะแก้ให้เราไหม ถ้าเราแบบ นี่เราแบบสุดๆแล้วนะ เราให้โอกาสเธอสุดๆแล้วนะ เราอะไรอย่างเงี้ย เออ กันจะเป็นแนวนี้นะคะ แล้วถามว่าคุณทำสำเร็จไหมล่ะ เชื่อไหม พอคุณแบบเป็นสายแบบ หันมารักตัวเองอ่ะ คือคุณให้โอกาสเขานะ แต่ว่าเป็นการให้โอกาสที่ อ่ะ ก็แล้วแต่เธออยากไปเที่ยวก็ไป เออ ฉันก็จะพยายามอยู่กับฉันละกัน อ่ะ งั้นเดี๋ยวฉันไปหาความสุข วิธีอื่นของฉัน ดูหนังฟังเพลง แต่ฉันก็ยังสนใจเธอนะ ยังแบบ เอ้ย เธอกลับบ้านหรือยัง อะไรอย่างเงี้ย เออ คือ คือพยายามประคับประคองไปด้วย แล้วก็พยายามรักตัวเองด้วยอะ ทั้งสองเว ปรากฏว่าเขาจะมองเห็นนะคะ กลายเป็นอย่างนั้นไปนะ มันดูเหมือนท้ายสุดแล้วอ่ะ คุณจะทำสำเร็จ เออ ไอสิ่งที่เราคาดหวังเราพยายามประคับประคองความสัมพันธ์ของเรามาเนี่ย เดือนนี้กลายเป็นว่าคนรักคู่ครองเนี่ยก็จะให้ความร่วมมือกับเรามากขึ้นค่ะ แต่มันก็ยังมีช่วงเวลาแห่งการต้องระวังนะ ระวังเรื่องคำพูดคำจา ระวังการปะทะ การมีปากเสียง ตราบใดที่ขึ้นไพ่ห้าไม้ แต่ก็พี่หมอก็เห็นแล้วแหละว่าเราขึ้นแปดดาบรอเลยนะ เราเราเราไม่โอเคหรอกกับพฤติกรรมของเขาเนี่ย แต่เราจะไม่พูด แล้วเราแกล้งทำเป็นไม่เห็น ไม่รู้ไม่เห็นแล้วกันไม่พูด ไม่สนอกไม่สนใจเราไปโฟกัสตัวเองอยู่กับตัวเอง ดูหนังกินข้าวดูหนังฟังเพลงหาความสุขใส่ตัว กลายเป็นว่ากันจะทำแบบนี้ในเดือนนี้แล้วคนรักเนี่ยเขาสังเกตเห็น เขาก็จะแก้ได้เองอ่ะ โดยที่เราไม่ต้องแบบ <laughs> ไปอะไรเลยอ่ะ จริงๆอ่ะพี่หมอมองว่าเขาแค่เป็นคนที่เราไปบังคับอะไรเขามากไม่ได้อ่ะค่ะ เนาะเราเป็นคนที่ไปแบบอขออภัยค่ะ เขาเป็นคนที่เราจะแบบว่า คาดหวังให้เขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ตามใจเรามากไม่ได้ค่ะ มันจะทำให้เรารู้สึก อึดอัดทันที เพราะเขาทำไม่ได้ แต่ถ้าเราปล่อยเขาปุ๊บเนี่ย เขาทำนะ งั้นลองปรับดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่านี่ก็คือการอ่านแบบดวงรวมพลังงานก็กลับด้านได้ค่ะ กลายเป็นเขาเนี่ยแหละ ที่ทำให้เราอึดอัด เขาเนี่ยคอยจุกจิกจู้จี้ขี้บ่นใส่เรา บังคับเราทุกสิ่งอย่าง ไม่อยากให้เราทำอันนู้น ไม่อยากให้เราทำอันนี้ แต่ปรากฏว่าอยู่ๆเดือนนี้เขาจะปล่อยค่ะ เออพอเราสบายใจขึ้นเนี่ย เราก็รู้สึกแบบ เอ้ย แฟนเรามันน่ารักจังอย่างเงี้ย เออ มันก็กลายเป็นอย่างนั้นไปนะคะ ก็เอาเป็นว่าเดือนนี้ความสัมพันธ์ก็ ถาม ถ้าให้ถามพี่หมอคือมันไม่ได้แย่หรอก แต่เวลาที่มันขึ้น มันก็ไม่ได้ราบรื่นนะ เราพูดกันตรงๆเนาะ จะให้จะไม่ให้แบบเกริ่นมาเลยว่า เออ ใครความสัมพันธ์ที่มันดีอยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องฟังนะ มันก็ไม่ได้นะคะ บางคนเขาเครียดไง เรื่องความรักมันค่อนข้างเซนซิทีฟนะ มันเป็นเรื่องอ่อนไหว เพราะฉะนั้นพี่หมอมองว่าถ้าเราไม่ได้อยู่ในสภาวะนี้มาก ก็ไม่ต้องรับมันไปขนาดนั้น แต่ถ้าใครกำลังอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้จริงๆเนาะ เป็น เป็นชาวราศีกันที่เขามานั่งฟังแล้วอยู่ในเวอร์ชันนี้อยู่เนาะ บางทีไพ่เขาอาจเขามองว่าคนไม่มีปัญหาก็ไม่จำเป็นต้องพูดไง ใช่ไหม อยากจะช่วยคนที่มีปัญหาอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยจับพลังงานพวกนี้มาอ่าน เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครกำลังเจอปัญหานี้อยู่ เดือนนี้ลอง ลองกลับด้านดูนะ มันดีกับความสัมพันธ์มากๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนอยู่ในจุดที่เราอึดอัดอ่ะ เขาคอยบังคับ เขาคอยขัดกับเราทุกสิ่งอย่าง เราอยู่เฉยๆเหมือนเดิม นะ ไม่ต้องทำอะไร เดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนเอง พอเขาเปลี่ยนเราจะรู้สึก เราจะรู้สึกดีขึ้นกับความสัมพันธ์เองนะคะ แล้วก็เดือนนี้ เอ่อ พอมันเป็นสภาวะเนี้ยแล้วอะ อะไรที่มันเคยไม่เข้าอกไม่เข้าใจกันนะ เดี๋ยวมันจะมีช่วงให้ได้ปรับความเข้าใจกันด้วยนะ ถือว่าดี ยังไงก็ถือว่าดี สุดท้ายแล้วอะ เพียงแต่มันต้องผ่านพลังงานที่มันแบบติดลบก่อน หรือว่าเจอสถานการณ์ที่มัน ต้องปะทะกันเถียงกันไม่เข้าใจกันสักนิดสักหน่อยก่อนนะนะคะ แล้วก็เดือนนี้ถ้าใครนะมีความสัมพันธ์ที่แบบคู่ครองของเราเนี่ยเป็นคนขี้หึงเนี่ยคุณต้องระวังหนักคูณสองคูณสามเพราะเขาจะเป็นหนักกว่าเดิมอยู่ช่วงหนึ่ง แล้วก็กลับกันถ้าคุณเป็นคนขี้หึงคุณก็ต้องระวังอารมณ์ตัวเองนะคะมันจะมีอยู่ช่วงนึงที่คุณเนี่ยมีความแบบหึงหวงเกิดขึ้น ถามว่ามันมีประเด็นอะไรมันก็ไม่ได้มีอ่ะ ในหน้าไพ่พี่หมอต่อให้ขึ้นเจ็ดดาบเถอะ นะอย่าเพิ่งไปให้มันเกิดปัญหาขนาดนั้นคือถ้าคุณกลัวคุณไม่แน่ใจจริงๆคุณก็แค่ระวังค่ะตราบใดที่มันยังไม่มีหลักฐานอ่ะเราพูดกันตรงๆเราจะไปคิดว่าเขามีหรือเราจะไปคิดว่าเขานอกใจหรือว่าเราจะไปไม่ไว้ใจมันก็ไม่แฟร์เนาะ เออถ้าแค่เขาแบบเป็นคนแบบเนี้ยใช่ปะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าปล่อย แล้วพี่หมอสังเกตมาหลายคู่แล้วอะที่แบบหึงกันโดยไม่มีสาเหตุอะ จากที่มันไม่มีอะมันมีนะมันถึงได้มีสุภาษิตหรือสำนวนที่ว่าชี้โพรงให้กระรอก แม่พี่หมอเนี่ยสอนพี่หมอไปมาเพราะว่าเมื่อก่อนอะ สมัยเราแบบเด็กน้อยเลยนะคะแบบ วัยแบบ puppy love อะเราก็ยังรักใครไม่เป็นอะเนาะเออเราก็รู้สึกเอ้ยเรามีแฟนเออเราก็เอ้ยเรามีเจ้าเข้าเจ้าของอะความเด็กอะนะคะ ก็จะขี้หึงมากๆไม่ชอบเลยอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็จะสอนว่าจริงๆมันดูไม่มีอะไรเขาเป็นผู้ใหญ่อะเนาะเขาบอกว่าอย่าไปชี้โพรงให้กระรอกจากมันไม่มีมันจะมีเราก็ไม่เชื่อไงเป็นจนกระทั่งเขาไปมีจริงๆจากที่เขาไม่มีนะเอาจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมองว่า ถ้ามันยังไม่ได้มีอะไรที่มันชัดเจนอะ เราอย่าเพิ่งคิดไปเองแล้วกันนะคะไม่งั้นมันจะทะเลาะกันโดยใช่เหตุนะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาลองฟังสุขภาพกันนะคะสุขภาพของชาวราศีกันและลัคนากันประจำเดือนมกราคมเป็นยังไงบ้าง The Chariot นะคะ The Millionaire สี่ดาบ Queen ดาบ และอัศวินดาบ อ่าใครที่ทานข้าวไม่ค่อยตรงเวลาเนี่ย พี่หมอว่าให้ระวังเกี่ยวกับโรคกระเพาะถามหาลำไส้อักเสบท้องอืดท้องเฟ้ออาหารไม่ย่อย กรดไหลย้อนก็ยังได้เลย นะแล้วก็ให้ระวังในเรื่องของอาการปวดเมื่อยไปจนถึงอาการบาดเจ็บตามกล้ามเนื้อต่างๆนะคะกล้ามเนื้ออักเสบเอ็นกระดูกข้อต่ออยากให้ระมัดระวังมากเป็นพิเศษในช่วงเดือนนี้สามารถจะเกิดปัญหาสุขภาพในลักษณะนี้ขึ้นได้ง่ายนะคะรวมถึงใครที่เป็นคนแบบ ซุ่มซ่ามอ่ะเออทำอะไรเร็วไม่ค่อยระวังไม่ค่อยรอบคอบเลยนี้ก็จะมีอาการบาดเจ็บ ได้นะคะจากจากพฤติกรรมของเรานั่นแหละชอบทำอะไรเร็วก็เลยแบบ อ่ะบางทีเดินเร็ววิ่งเร็วขึ้นลงบันไดเร็วเนี่ยสะดุดหกล้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไพ่มันไม่ถึงกับเป็นอุบัติเหตุร้ายแรงแต่ว่ามันดูมีความแบบ สร้างปัญหาให้ตัวเองหมายถึงว่าสร้างปัญหาสุขภาพให้ตัวเองได้ด้วยพฤติกรรมต่างๆเหล่านี้นะคะก็พยายาม ลดลดลงหน่อยแล้วกันเนาะเรื่องความใจร้อนอะไรเงี้ยนะคะโดยรวมก็จะประมาณนี้ในเรื่องของสุขภาพสำหรับชาวราศีกันและลัคนากัน แล้วก็ความรักความสัมพันธ์นะคะ เหมือนเดิมขออนุญาตฝากคลิปที่ฝากกันไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะภาพรวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใครยังไม่ได้ฟังไปฟังกันได้นะคะแล้วก็การงานและการเงินประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของชาวราศีกันด้วยนะคะ สุดท้ายพี่หมอขอขอบพระคุณนะคะชาวราศีกันและลัคนากันทุกท่าน แล้วก็ ลูกดวงลูกเพจที่คอย support สนับสนุนกันเสมอมานะที่ตามๆกันมานะคะไปจนถึงผู้ติดตามทั้งเก่าทั้งใหม่นะคะที่เอ็นดูนะที่ให้โอกาสกดติดตามกันนะคะ เอาไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนสวัสดีค่ะ